เราจะคั้นกะทิเองนะคะ ทำข้าวต้มผัด ใส่มะพร้าวน้ำหอมนะโอ้ยเหนื่อย สี่ลูกด้วยเพื่อนๆ พร้าวน้ำหอมเนาะค่ะ อันนี้พอดีเห็ดขนม แต่ยายจ๋าสิมาคั้นกะทิ จะทำข้าวข้าวต้มพัดนะเพื่อนๆ ไม่ได้ทำขนมนะคะ เมื่อวานทำ เมื่อวานเห็ดข้าวต้มมัดไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เสียงรถ ก็ก็ปู่ปู่ย่าย่าลุงป้าน้าอาพี่ป้าน้าอาน้องๆเพื่อก็ให้การต้อนรับอย่างดีเนาะค่ะ ก็ขายหมดเนาะค่ะเมื่อวานนี้ยายจ๋าก็บ่ได้เฮ็ดหลายหรอกเพื่อนๆเฮ็ดพอได้ค่าเฮ็ดพอได้ให้ค่าลูกไปโรงเรียนพร้อมแล้วก็อ่าค่าผงชูรสน้ำปลาว่าว่าตามตรงเด้นี่ผงชูรสน้ำปลาไปแบบนี้ค่ามักพริกเอือดเกลือไปแบบนั้นเพื่อนทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายเนาะทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายเนาะค่ะเพื่อนๆตอนแรกตั้งใจอยากทำขนม แต่ย่าไปอยากให้เฮ็ดข้าวต้มพัด และอีกอย่างใบตองยายจ๋าสิบ่พอ ยายจ๋าเลยบ่เฮ็ด สี่ลูกเนาะค่ะมันก็ลูกบ่ใหญ่นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปกองอีกทีหนึ่งนะคะนี่ เดี๋ยวสิไปกองอีกทีนึงนะคะเพื่อนๆนี่ เพราะว่ามันเป็นมะพร้าวน้ำหอมมันก็เลยประมาณนี้นะคะเพื่อนๆประมาณนี้ เพราะว่า อ่าเฮาขูดเองนะคะเพื่อนๆปกติยายจ๋าจะจะเอาทำไส้ขนมนะคะถ้าถ้าแบบนี้ เหลืองนะกาบเหลืองเพื่อนๆกาบเหลืองนะคะ เฮาสิไปเฮ็ดไส้ขนมนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นมะพร้าวน้ำหอมล้วนๆนะคะยายจ๋าซื้อลูกละห้าบาทเนาะค่ะอัน ย่าๆเพิ่นขายให้ในราคาถูกแบบนี้นะคะเพื่อนๆนี่ ก็เพิ่นก็แบ่งมาให้ก็บ่แม่นว่าเป๊ะๆเพิ่นก็แถมมานำแบบนี้นะคะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นขนมที่ยายจ๋าก็สิเฮ็ด พอประมาณนะคะเพื่อนๆก็เลยใส่อ่า มะพร้าวบ่หลายเนาะค่ะเพื่อนๆอ่าสี่หน่วยสี่ลูกนะคะเพื่อนๆสี่ลูก สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆค่ะมาขูดมะพร้าวขูดกระต่ายกับยายจ๋า ยายจ๋ากางมุ้งไว้ ยุงไอ้แมงวันแมงวัน ว้าวว้าว ข้าวต้มผัดยายจ๋านะคะน่ากินมากๆค่ะเพื่อนๆนี่ ใส่เยอะๆแบบนี้โอ้ต่อ เดี๋ยวทำออกมาสวยๆเราจะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ มาได้จะมาลองชิมข้าวต้มผัด วันนี้เปลี่ยนจากขนม ห่อขนมเทียนไส้มะพร้าวเนาะค่ะเพื่อนๆหลายๆพื้นที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ ขนมเทียนไส้มะพร้าวอ่อนแล้วก็ อ่าอันนี้ก็จะเป็นข้าวต้มพัดข้าวต้มพัดนี้เราจะใส่กล้วยก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่ส่วนมากคนจะนิยมใส่กล้วยแต่วันนี้จะไม่ได้ใส่กล้วยนะจะใส่ถั่วเหลืองเยอะแล้วนะคะเพื่อนๆวันนี้เราทำ กะทิมะพร้าวน้ำหอมแท้นะคะเพื่อนๆกะทิมะพร้าวน้ำหอมแท้นะคะเพื่อนๆ ใช้สี่ลูกแล้วก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆประมาณนี้ ก็จะเกะกะมุ้ง <laughs> เพราะว่า กลัวแมลงวันนะคะ กลัวแมลงวันหอมมาก นี่ กลัวแมลงวัน เราก็เพื่อความ เพื่อความสะอาดด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แมลงวันไม่มีชัวร์ค่ะ ลงมือทำกันเลยนะคะ